ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TuckBhahol นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่ากู่น้ำหอม niche ของผมเนี่ยมีตัวไหนบ้าง แล้วก็ทั้งหมดที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือน้ำหอมที่ผมใช้จริงในแต่ละวันแล้วกัน คือคงไม่ได้ใช้ตัวเดียวกันเป็นเดือนๆเลยก็คือมีคละๆกันบ้างตามโอกาส อยู่ที่ขึ้นว่ากับสถานการณ์ว่าผมจะใช้ตัวไหนอะไรเงี้ย วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าตัวไหนของน้ำหอมประเภท niche อย่างเงี้ยที่ผมชอบมากที่สุด โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากตัวทางขวามือของผมแล้วกันก็จะเป็น Mfk ครับ คือหลายๆคนคือน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ น้ำหอมของ Maison Francis Kurkdjian เนี่ย รุ่น Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวดังของเขาเลยนะ เป็นตัว iconic ของเขา คือถ้ากล่าวถึงยี่ห้อนี้ยังไงก็ต้องเป็นรุ่นนี้ เพราะว่ามันดังมากๆจริงๆ ราคาจริงๆ ราคามันแพงมากนะ แต่หลังๆเนี่ยความดังของมันเนี่ยมันทำให้กลายเป็นว่ามันผลิตภัณฑ์เนี่ยมันกลายเป็นตัวที่มัน mass มันก็กลายเป็นน้ำหอมที่มันใช้ภาษาไงดีอะมันก็ดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเท่ละ เพราะว่าคนมันแบบรู้จักเยอะละ แล้วที่สำคัญของรุ่นนี้นะฮะ คือผมลืมกล่าวไปว่าไอตัว Maison Francis Kurkdjian ตัวนี้เนี่ย มันเป็นรุ่น Extrait นะ ซึ่งมันไม่ใช่ อี ดี พี อี ดี พี ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวราคาน่าจะ start แปดพันเก้าร้อย แต่ตัวนี้ขวดละ หมื่นสามพัน ครับ ก็กลิ่นต้นของมันก็จะเป็นกลิ่นอัลมอนด์นะฮะ แล้วก็เป็นกลิ่นอัมพันจากวาน เท่าที่ผมทราบนะ แต่ด้วยความที่ผมจะรีวิวแบบไม่ลงลึก in detail มากมายแล้วกัน แต่เดี๋ยวผมลองฉีดให้ดูก่อน โอเค ก็กลิ่นมันค่อนข้างมันค่อนข้างแรงนะ เพราะว่าด้วยความที่เขาชูมาแล้วว่าตัวเขาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เป็น high performance ก็คือว่ากลิ่นมันติดทนนาน อย่างต่ำตัวนี้น่าจะมี สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ถ้าอยากลองให้รู้ก็ให้ลองฉีดใส่เสื้อดูแล้วอีกวันพรุ่งนี้ลองมาดมใหม่ ผมว่ากลิ่นมันก็ยังอยู่ มันจะมีรุ่น อี ดี พี นะกับรุ่น Extrait มันจะแตกต่างตรงที่ อี ดี พี เนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลกว่า เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเป็นผู้หญิงอ่อนโยนกว่าอ่าแต่ตัวเนี้ยรุ่น Extrait เนี่ยมันจะให้ความที่เราเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเป็นที่มันดู classy มากขึ้น ส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัวนี้นะมากกว่า อี ดี พี อี ดี พี ผมก็เคยใช้มาก่อนแล้ว แต่ผมเลือกเลือกจะเอาตัว Extrait มาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าตัวนี้มันดีจริงๆ แล้วก็สนนราคาอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทครับ ขนาด เจ็ดสิบมิลลิลิตร ถ้าอีกขนาดนึงที่มันใหญ่ไปเลยมันก็ สองหมื่น กว่าบาท ซึ่งผมว่ามัน overprice ไปหน่อย มันแพงแพงไปนิดนึง ก็สำหรับตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยครับ ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถ้าใครกำลังมองหาน้ำหอม niche ดีๆ สักตัวหนึ่งผมว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องมี ก็มาถึงตัวต่อไปนะฮะ จะเป็นของ Tom Ford รุ่น Soleil Neige ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ Tom Ford ซึ่งเป็นใน collection เป็น Private Blend คือเป็นรุ่นที่พิเศษหน่อย ราคาก็จะ up ขึ้นมานิดนึง ส่วนตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมันนะ ด้วยลักษณะของมันเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่มันค่อนข้างบางเบาหน่อย มันออก floral floral นิดนึงนะโน้ตของมันเนี่ยถ้าใครชอบกลิ่น floral ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะถูกใจ ความที่มันเป็นน้ำหอมกลิ่นที่มันเป็นค่อนข้างกลิ่นที่มันสบายๆเหมาะกับวันชิลๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่เหมาะกับการใช้ตอนกลางคืนนะ เพราะว่า บอกตรงๆว่ากลิ่นมันเนี่ยมันอยู่ได้ทนได้น้อยมากๆ แล้วก็ด้วยกับสภาพกลิ่นของมันเนี่ยมันเหมาะกับการใช้ตอนกลางวันมากกว่า แล้วยิ่งจะให้ดีก็เหมือนเป็นตอนที่ใช้ตอนประมาณ weekend วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ เพราะว่ากลิ่นตัวนี้มันให้ความสะอาดเหมือนประมาณว่าเหมือนอารมณ์เราแบบออกไปเดินเล่นที่สวนอะไรอย่างเงี้ยครับวันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาสบายๆ ตัวนี้ก็เหมาะกับหนุ่มๆสาวๆ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นกลิ่นที่มันค่อนข้างเป็น unisex unisex ก็คือใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะแล้วผมว่ามันก็กลิ่นมันไม่ได้แก่เกินไป เหมาะกับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเรียนอยู่หรือว่าน้องๆคนไหนที่ยังเรียนอยู่นะฮะอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าพูดตามตรงนะถ้าเปรียบเทียบกับราคา ผมว่าราคาเนี่ยตัวนี้มันคือยังค่อนข้างสูงไปหน่อยสำหรับคุณภาพที่เราได้นะแต่ถ้าเราไม่ติดเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ควรมีในน้ำหอม niche ถ้าคุณไม่อยากมีกลิ่นที่ซ้ำกับใครเหมือนน้ำหอม mass รุ่นแบรนด์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาถึงตัวต่อไปครับ ตัวนี้จะพูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบมาก ซึ่งเป็นของ Tom Ford อีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็น private collection เหมือนกัน private blend collection เหมือนกัน ชื่อรุ่น Noir De Noir เนาะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันผมจำไม่ได้ตอนนี้ กลิ่นของ Tom Ford Noir De Noir เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นออก oud หน่อย แล้วก็เป็นกลิ่น saffron ซึ่งมันจะเด่นมากๆ จริงๆด้วยความที่เป็นยูนิเซ็กนะ ผู้หญิงบางท่านมันอาจจะไม่ชอบ เพราะว่ากลิ่นมันออกไปในทางผู้ชายหน่อย ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ผมว่าจริงๆก็ใช้ได้นะ แต่ผู้หญิงใช้เนี่ยมันจะดูออกเท่ๆเลยแบบเป็นกลายเป็นผู้หญิงเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ กลิ่นมันก็จะออกประมาณว่ามีความ spicy นิดๆอ่ะเหมาะแบบเหมือนผู้ชายแบบผู้ชายเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยอย่างที่บอกไปแล้วก็เคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่ากลิ่นมันออกค่อนข้างแบบกลิ่นมันรันจวนรันจวนนิดนึงดมแล้วมันแบบมันมีมันมีความมีเสน่ห์ของมันนะเนาะถ้าให้เหมาะจะใช้สถานการณ์ไหนครับกลิ่นนี้ผมว่ามันเหมาะกับตอนไปออกเดทตอนกลางคืนกับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยออกไปดินเนอร์ร้านหรูๆนะเพราะกลิ่นมันค่อนข้างหรูหราอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ผมก็จะหยิบมาใช้เป็นประจำเวลาออกไปทานข้าวตอนกลางคืนกับเพื่อนๆหรือออกไปทานข้าวกับใครก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน private collection ที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูนะ เพราะว่าตัวนี้ผมว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Tom Ford เอ่อรุ่น Noir De Noir ผมว่ายังไงก็ต้องมีนะ ตัวนี้แนะนำเลย มาถึงตัวต่อไปนะ เราเปลี่ยนแบรนด์กันบ้าง คราวนี้เรามาถึงฝั่ง Jo Malone กันบ้าง ฝั่งแบรนด์น้ำหอมจากอังกฤษนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นคลาสสิกของเขาเหมือนกัน ชื่อรุ่น Wood Sage and Sea Salt ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ผมพกไปทะเลตลอดเวลา คือถ้าไปทะเลวันไหนที่ไหนทริปไหนก็แล้วแต่ยังไงผมก็ต้องพกตัวนี้ไป เนื่องด้วยความที่มันให้กลิ่นที่มันค่อนข้างสบายๆเนาะแบบ look แบบชิลๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบที่แบบออกไปทริปทะเลต่างจังหวัดกับเพื่อนนั้นตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตัวนี้จะเหมาะกับตอนกลางวันนะเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างบาง แล้วมันค่อนข้างที่จะอยู่ทนได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับผมก็เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะใครได้ดมกลิ่นนี้ยังไงก็ไม่มีใครบอกว่าฉุนหรือเหม็นแน่นอนยังไงเพราะว่ากลิ่นตัวนี้มันค่อนข้างทำออกมาเด่นจริงๆ แล้วมันเป็นตัวคู่แข่งที่มันกลิ่นมันคล้ายๆกับของ Byredo อีกตัวรุ่นหนึ่งที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปคือรุ่น Mojave Ghost เพราะว่าตัวนี้กลิ่นมันทำออกมาคล้ายๆกันมีติด top note เป็น floral หน่อย แต่ด้วยความที่ Jo Malone เนี่ยใครหลายๆคนอาจจะเลือกตัวนี้มากกว่าเปรียบเทียบกับ Mojave Ghost เพราะว่าด้วยขนาดและราคา Jo Malone เขาจะแบบน่ารักน่ารักหน่อยถ้าเทียบกับ Byredo แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าถูกนะแต่มันก็ราคาที่มันสามารถจับต้องได้ ผมคิดว่านี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เพื่อนๆควรมีเหมือนกันเอาจริงๆมันก็ควรมีทุกตัวที่เก่าๆมาเนี่ยก็ลองใช้ดูแล้วกันครับ ถ้าใครชอบกลิ่นที่ออกไปทาง look สบายๆ จริงๆ เด็กมหาลัย น้องๆหนูๆคนไหนมันก็ใช้ได้นะเพราะกลิ่นมันค่อนข้างง่ายมากๆแล้วแบบไม่ฉุนเลยออกหอมมากด้วยซ้ำแล้วมันกลิ่นค่อนข้างมีเสน่ห์ถ้าเป็นคนไหนเป็นคนที่ชอบออกทริปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วน่าจะควรมีตัวนี้พกพาไปทุกที่ครับผมตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวโปรดของผมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ผมค่อนข้างตามหามันมานานมากพอสมควรเออลืมบอกไปว่ามันชื่อมันคือของ Le Labo นะฮะรุ่น Santal สามสิบสาม number ที่มันตามมาข้างหลังชื่อเนี่ยมันก็มาจากเขาใช้ส่วนผสมเนี่ยสามสิบสามตัวถึงได้ทำออกมาเป็นน้ำหอมหนึ่งตัวของเขาก็คือรุ่นนี้แหละ Le Labo สามสิบสามเนาะตัวนี้มันจะออกกลิ่นมันค่อนข้างแบบแรงนิดนึงนะกลิ่นเขาจะเป็น signature มากเพราะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งใน signature ของเขาที่เรียกว่าอะไรมันดังมากๆเลยแล้วกันดาราฮอลลีวูดหลายๆคนก็ใช้เช่นเฮนรี่ กอลดิงแล้วก็เจโรก็ใช้นะกลิ่นตัวนี้นะครับ มันก็จะออกเป็นแบบกลิ่นมันแปลกนะถ้าให้พูดตรงๆกลิ่นมันแปลกมากๆแต่ว่าถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะชินให้ให้พูดให้เห็นภาพกลิ่นมันออกเป็นแบบเหมือนกลิ่นหนังอะหนังหนังเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่กลิ่นหนังที่มันมีความหอมแล้วก็ออกเป็นเหมือนกลิ่นไม้เหมาะการที่แบบว่านึกภาพว่าตัวเองออกไปเดินป่าทึบอะไรก็แล้วแต่นะกลิ่นมันออกแบบออกไปทางแนวลุยๆหน่อยถ้าผู้ชายใช้ก็จะดูเท่ไปเลยถ้าผู้หญิงใช้ก็จะยิ่งดูเท่เข้าไปคือต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงใช้ตัวนี้ใช้แล้วมันจะกลิ่นมันไม่สวยนะกลิ่นคุณมันจะออกออกมาทำให้คุณอ่ะมันดูเท่หรืออะไรประมาณอย่างนี้สนนราคาก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเอ่อน่าจะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มั้งอ่าใช่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับไม่สามารถซื้อได้ที่ไทยนะแต่ว่ามันมีที่หนึ่งที่ขายก็คือจะเรียกว่ายังไงนะมันก็ขายที่ไทยแหละแต่ว่าคุณต้องไปซื้อที่ duty free อยู่ที่รางน้ำมันแล้วก็คุณจำเป็นต้องมีเอ่อ boarding pass ที่ยืนยันว่าคุณกำลังเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าบินในประเทศเนี่ยเข้าไปซื้อใน duty free อย่างเงี้ยเขาไม่ขายนะก็คือถ้าใครจะไปต่างประเทศแล้วมีโอกาสได้เห็นใน Le Labo ตัวนี้ผมว่าก็ควรจะคว้าเอาไว้ถ้าคุณเป็นคนชอบกลิ่นที่มันเป็นค่อนข้าง niche แล้วมันกลิ่นที่มันไม่ซ้ำกับใครอะไรอย่างเงี้ยมีเก็บไว้สักตัวหนึ่งมันก็ไม่เสียหายตัวนี้มันค่อนข้างหายากเหมือนกันในประเทศไทยอย่างที่เรียนไปตอนแรกนะครับอยากให้ลองดูจริงๆเพราะว่าในหอม niche ไม่กี่ตัวในไทยเนี่ยแหละที่ผมว่ามันโอเคและตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ลองดูครับ ตัวต่อไปนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมเลือกมากี่ตัววะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวล่าสุดที่ผมซื้อมาก็คือเป็นของ Christian Dior นะครับชื่อรุ่น Gris Dior ตัวนี้ถ้าจะพูดมันก็จะออกมาเป็นแบบกลิ่นหวานๆหน่อยออกหอมๆแต่มันจะออกเน้นทางเบาๆนะคือผมต้องบอกตรงๆว่าผมเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบค่อนข้างติดผู้หญิงนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่น้ำหอมเขาเป็นยูนิเซ็กอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าผู้ชายมันจะใช้ไม่ได้นะผู้ชายก็ใช้ได้นะครับตัวนี้มันจะออกกลิ่นมันจะบางคือถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงใช้ก็จะออกแนวๆแบบผู้หญิงแนวลูกคุณหนูลูกคุณหนูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมาะวันไปเรียนไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วกลิ่นเนี้ยตัวเนี้ยถ้าจะให้พูดตามตรงก็มันมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่เท่าที่ผมใช้งานจริงมานะก็ลองฉีดไปตอนกลางวันอย่างเงี้ยตอนเย็นมันก็หายไปแล้วอ่ะแต่ว่าตัวนี้ถ้าใครเป็นคนชอบแบบกลิ่นแนวกุหลาบกุหลาบหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะกลิ่นกุหลาบเขาค่อนข้างจะเด่นมากเหมือนกัน คราวนี้ก็มาถึงแบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่งมั่งที่ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมินิมอลเหมือนกัน ชื่อแบรนด์ Byredo นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว พูดถึง Byredo เนี่ยเราจะไม่พูดถึงตัวนี้ก็จะไม่ได้ ก็คือชื่อรุ่น Mojave Ghost ตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นดังของเขาในไลน์ของเขาที่ค่อนข้างดังมากๆเหมือนกัน คือเป็น iconic ของเขาเลยนะ กลิ่นมันให้ความสะอาดตามสไตล์ของ Byredo เขาอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยกลิ่น top note เขาไม่ได้เก็บกลิ่นมะนาวนิดนึงมะนาวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญก็คือกลิ่นมันให้ความสบายคือ Byredo เนี่ยในแต่ละขวดในแต่ละรุ่นของมันเนี่ยมันจะมีกลิ่น signature ของเขากลิ่นหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ที่มันให้ความรู้สึกว่าแบบมันเป็นกลิ่นที่มันค่อนข้าง relax เราฉีดแล้วรู้สึกว่าเราเป็นคนสะอาดอะอะไรประมาณอย่างนั้น แล้วก็ Byredo เนี่ยคือตัวนี้ที่ผมเรียนไปก่อนหน้านั้น คือกลิ่นตัวเนี้ยมันจะออกคล้ายๆกับ Wood Sage and Sea Salt ของ Jo Malone นะครับ แต่ว่าตัวของ Mojave Ghost เนี่ยสำหรับตัวผมเองนะผมเป็นคนใช้งานจริงใช่ไหมผมยังคิดว่าตัวเนี้ยมันยังหอมไม่เท่าของไอ Jo Malone แต่ก็มีหลายๆคนเหมือนกันก็บอกว่า Mojave Ghost เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบแม่งใช่เลยแบบหอมมากที่สุดของ Byredo ในประมาณนี้เหมือนกัน ก็อยากให้เพื่อนได้ลองไปดมก่อนที่ตามเคาน์เตอร์ได้นะฮะน่าจะขายอยู่ที่พารากอนมั้งน่าจะใช่นะข้อข้อเสียอย่างเดียวของมันก็เหมือนเหมือนเดิมก็คือด้วยความที่เป็น Byredo เนี่ยผมสังเกตหลายๆหลายๆรุ่นแล้วเขาหอมจริงไม่หอมจริงสะอาดไม่สะอาดจริง แล้วก็ให้ความที่มันมีเสน่ห์เวลาเราฉีดอะเนาะแต่ข้อเสียเดียวของเขาก็คือกลิ่นมันไม่ติดทนนานคือผมแนะนำนะถ้าใครอยากให้กลิ่นมันติดทนนานให้ฉีดใส่เสื้ออย่าไปก็ฉีดทั้งผิวนั่นแหละแล้วก็ฉีดใส่เสื้อด้วย มันจะเพิ่มความคงทนของตัวน้ำหอมของของคุณให้มันมากขึ้นนะครับตัวต่อไปครับก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Frederic Malle นะฮะชื่อรุ่น Portrait of a Lady เดี๋ยวผมกล่าวที่มาก่อนแล้วกันก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอผมมันไม่รู้จักไอ้รุ่นนี้หรอกแต่ยี่ห้อเนี่ยรู้จักมาอยู่แล้วล่ะคือผมได้ดันไปดูใน จี คิว เนาะในใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นดาราท่านหนึ่งเขาใช้แล้วกันทางฝั่งฮอลลีวูดเขาอะนะก็เห็นเขากล่าวตัวนี้มาเออผมก็เลยอยากรู้ว่าเออกลิ่นดาราคนนี้แม่งใช้คือดาราเป็นคนดาราที่ผมชอบด้วย ก็เลยลองลองไปดมดู คือทีแรกเนี่ยกลิ่นที่มันออกมาเลยเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็จะไม่ชอบหรอกเพราะว่ากลิ่นแบบมันค่อนข้างแบบเออเรียกว่าอะไรอ่ะมันแปลกอ่ะคือยังไงมันก็แปลกแน่ๆเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าเขาใช้กลิ่นไม่รู้กี่กลิ่นที่มันเยอะมากๆเอามาผสมรวมกันกว่าจะออกมาเป็นตัวนี้ได้นะครับถ้าให้พูดตามตรงให้มันเห็นภาพมันคือกลิ่นธูปอ่ะกลิ่นธูปแบบไม่ใช่กลิ่นธูปตามศาลเจ้าอะไรกันนะหรือมันหรือมันใช่ก็ไม่รู้อะก็ลองลองไปดมดูแล้วกันกลิ่นประมาณธูปจริงๆแต่ว่าเป็นธูปที่มันหอมตอนที่ผมใช้ครั้งแรกนะผมไม่ค่อยชอบนะผมคิดว่าเสียดายเงินว่ะเพราะแม่งขวดหนึ่งมันแพงมากประมาณน่าจะหมื่นสามหมื่นสี่อะ เนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างแบบให้ความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับคือมันเหมาะกับคนที่แบบว่าอยากมีลุคที่มีความ classy มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความที่แบบกลิ่นแม่งดูรวยอ่ะเอาง่ายๆกลิ่นใส่ฉีดแล้วมึงดูรวยอ่ะ <laughs> ประมาณอย่างนั้นก็คือกลิ่นมันแบบผมอธิบายไม่ถูกอ่ะคือไม่เหมาะกับเด็กนักศึกษาอะไรอย่างนี้เลยนะผมเด็กน้องๆตัดออกไปได้เลยนะอย่าไปซื้อเพราะมันกลิ่นมันดูมันแก่มากแต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เริ่มมีอายุสักระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าน้ำหอมตัวนี้มันไม่เหมือนใครด้วยแล้วมันทำให้ถ้าฉีดแล้วมันทำให้คุณอ่ะกลายเป็นคนที่สุขุมมากขึ้นแล้วก็ดูแบบมีมีมีอะไรพิเศษอ่ะอยู่ในอยู่ในห้องนั้นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครอยากลองน้ำหอมกลิ่นที่มันแปลกถ้าใครไม่อยากซ้ำจำเจกับรุ่นอื่นๆเหมือนใครทุกคนเขามีกันอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวครับตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวนึงที่ผมใช้จริงเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างใช้บ่อยแต่ต้องบอกว่ามันต้องใช้ตอนช่วงตอนกลางคืนนะนะไม่เหมาะกับตอนกลางวันเท่าไหร่เพราะว่ากลิ่นถ้าตอนกลางวันเนี่ยยังไงก็ฉุนแน่นอนคือคนรอบข้างน่าจะเหม็นได้แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนผมว่าเป็นกลิ่นที่พอมีเสน่ห์พอสมควรมากทีเดียว ครับก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับสรุปน้ำหอมตัวนี้เป็นทั้งตัวสุดท้ายและตัวเริ่มต้นของผมเหมือนกันในการเริ่มสะสมน้ำหอม niche อะไรพวกนี้ก็คือแบรนด์จาก Byredo อีกแล้วนะฮะเป็นรุ่น Bronze ผมว่าไม่น่าจะเป็นตัวที่ดังที่สุดของเขาที่ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยมารู้จักแบรนด์นี้ได้เพราะว่าก็คือกลิ่นนี้เนี่ยแหละกลิ่นตัวนี้ก็คือมันจะให้กลิ่นที่มันเป็นค่อนข้างความสะอาดมากๆก็คือคือมันมีรอบหนึ่งเออผมฉีดไปเนี่ย ไปบ้านเพื่อนนี่แหละเพิ่งอาบน้ำอะไรเสร็จมาหมดเลยแล้วก็ฉีดน้ำหอมตัวนี้ทับไปไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ยังทักเลยว่าแบบเออกลิ่นน้ำหอมแม่งแบบมันให้ความแบบเหมือนเป็นลุคแบบผู้ดีมากๆแล้วแบบเหมือนเป็นคนสะอาดมากๆที่เอาง่ายคือถ้าแบบคนที่ดูแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ฉีดตัวนี้ก็น่าจะสะอาดมากขึ้นนะ <laughs> จริงๆกลิ่นมันให้ความสะอาดจริงๆเหมือนคุณเพิ่งอาบน้ำแบบ shower มาเสร็จอะแต่ก็ด้วยความที่เป็น Byredo อีกแหละครับก็คือ Byredo อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าข้อเสียของเขาเนี่ยมันก็คือว่ากลิ่นเขาเนี่ยจะไม่ค่อยติดทนนานเท่าไหร่นะมักจะหอมหอมแน่นอนประมาณ หนึ่งถึงห้า ชั่วโมงแรกอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ฉีดใส่เสื้อเหมือนเดิมแต่ตัวนี้บอกตรงๆว่าถ้าใครเป็นแฟน Byredo เนี่ยถ้าคุณไม่มีตัวนี้เนี่ยถือว่าคุณพลาดมากๆและคุณพลาดของดีไปเลยถ้าใครเป็นแฟนน้ำหอม niche จริงๆนะตัวนี้มันต้องมีแล้วก็สนนราคาผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละน่าจะแบบเกือบหมื่นนะสามารถซื้อได้ที่พารากอนนะครับครับผมก็ประมาณนี้ เราก็รีวิวกันจบไปแล้วเนาะทั้งหมดเก้าตัวใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่มันเยอะมากๆเนี่ยเพื่อนๆหลายคนคงอาจจะงงว่าใช้จริงหรือเปล่าวะเอาผมบอกตรงๆว่าผมใช้จริงทุกตัวนะใช้จริงๆผมจะเลือกมาสักห้าตัวแล้วกันที่ผมใช้บ่อยที่สุดดีกว่าแล้วทำไมถึงใช้เนาะให้ผมเลือกเลยโอเคตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เอฟ เค นะครับแล้วก็จะเป็นอ่าเป็น Bronze แล้วก็จะเป็น Le Labo นะฮะ Santal สามสิบสามแล้วก็อีกตัวหนึ่งเพิ่งได้มาแล้วผมก็ชอบมากเหมือนกันก็คือ Tom Ford Noir De Noir แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปก็ใช้ตลอดเวลาไปทะเลอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้เรียงระดับความชอบแล้วกันนะเนาะถ้าชอบตัวไหนมากที่สุดผมก็ชอบตัวนี้แหละแบบ number one เลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คนเขาโม้จริงๆเพราะบางคนเขาบอกว่าตัวนี้ที่มันเริ่มดังแล้วเนี่ยเขาจะมีคนมาแบบตำหนิตำหนิหน่อยอ่ะอ่าบอกว่าแบบตัวนี้แบบแม่ง overhype ไปนิดนึงแบบแล้วมัน overprice ด้วยด้วยความที่แบบว่ามันดังเกินนะมันก็ต้องมีคนที่มันไม่ชอบอยู่แล้วแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นที่มันค่อนข้าง perfect มากๆอะสำหรับตัวผมนะมันใช้ได้ทั้งตอนกลางวันทั้งตอนกลางคืนแล้วก็มันฉีดแล้วมันมันใช้ได้นานอ่ะคุณฉีดแค่สองสามสองทีเองมั้งมันก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วอ่ะซึ่งถือว่ามันก็คุ้มอ่ะนะครับก็มาถึงตัวต่อไปที่ผมชอบก็อย่างที่เรียนไปแล้วอ่ะก็มันกลิ่นมันให้ดูสะอาดอ่ะอันนี้ก็จะเหมาะวันสบายๆหน่อยผมจะฉีดเวลาวันแบบตอนกลางวันนะกลางคืนผมไม่ฉีดตัวนี้เพราะมันเบาเกินไปมันเดี๋ยวคนไม่ได้กลิ่น แล้วก็ Le Labo เนี่ยชอบเพราะมันแปลกแต่ว่ากลิ่นมันให้ความเป็นไม้ๆแบบ ไม้ไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยปกติผมชอบเป็นคนชอบกลิ่นอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับแล้วก็ Noir De Noir เนี่ยที่ผมชอบเพราะว่าผมฉีดไปแต่รอบเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันชอบนะผมก็เลยเออแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้อยู่ <laughs> ก็ถือว่าก็เป็นกลิ่นที่มันค่อนข้างมีความที่มันเป็นแบบผู้ชายแบบมีเสน่ห์ไม่ใช่แบบผู้ชายแบบ nerd nerd หรือไงคือแบบมันจะ look แบบผู้ชายที่มันดู classy แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าก็เป็นกลิ่นที่ผมเลือกใช้ประจำเหมือนกันตอนตอนกลางคืนนะเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมใช้ตอนกลางวันแล้วก็บ่อยที่สุดคือตอนไปทะเลก็อย่างที่บอกไปหลายๆรอบแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะมาให้คะแนนแต่ละตัวกันว่าทั้งหมดเนี่ยในเก้าตัวเนี่ยแต่ละตัวได้คะแนนเท่าไหร่บ้างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยผมให้คะแนนน้อยที่สุดไปถึงตัวที่ผมให้คะแนนมากที่สุดหรือก็คือตัวที่ผมชอบมากที่สุดในบรรดาเก้าตัวที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูวันนี้นะฮะตัวที่ผมชอบน้อยมากที่สุดเลยก็ถ้าใครเป็นแฟน Byredo ก็อย่าเพิ่งน้อยใจก็ผมให้ Mojave Ghost ก่อนความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคุณจะมาติผมไม่ได้นะ <laughs> โอเคมันอาจจะหอมสำหรับคนบางคนแต่สำหรับผมผมเป็นคนใช้งานจริงผมจะเรียงลำดับให้ดูแล้วกันก็คือก็จะมี Mojave Ghost ใช่ไหมอันนี้ผมให้คะแนนนะหกเต็มสิบแล้วกันอ่าแล้วก็ Tom Ford Soleil Neige เนี่ยผมให้เจ็ดเพราะว่าด้วยความที่ราคากับคุณภาพของมันเนี่ยผมว่าราคามันแพงไปนิดนึงแล้วก็เป็น Gris Dior อันนี้ก็ให้เจ็ดเต็มสิบต่อมาก็จะเป็น Portrait of Lady ผมให้เจ็ดเต็มสิบนะแต่ว่าด้วยความที่ข้อจำกัดของตัวนี้มันค่อนข้างมีเยอะและกลิ่นมันค่อนข้างซับซ้อนมากถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยแต่ที่ผมให้เจ็ดเต็มสิบเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมชอบมากๆเหมือนกันแต่ว่ามันมีตัวอื่นที่ผมชอบมากกว่าต่อไปก็จะเป็น Jo Malone ตัวนี้ผมให้แปดเต็มสิบเลยเพราะว่าใช้บ่อยจริงๆแล้วก็ Byredo นี่ผมให้แปดเต็มสิบอันนี้ก็ใช้บ่อยแล้วก็ต่อมาให้เก้าเต็มสิบอ่ะผมให้ Tom Ford Noir De Noir เพราะว่าหนึ่งในข้อจำกัดของมันข้อเดียวเลยก็คือทุกอย่างมัน perfect มากมันไม่เหมาะกับตอนกลางวันเท่านั้นเองความติดทนนานแล้วก็ความหอมของมันความ classy ของมันเนี่ยมันมีอยู่ในของในตัวมันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคนบางคนเขาก็ค่อนข้างซีเรียสเรื่องความติดทนนานเหมือนกันนะมันไม่คงไม่มีใครอยากพกน้ำหอมออกไป กับเราทุกที่ทุกเวลาแล้วมันนั่งฉีดใช่ไหมแล้วควรจะมีน้ำหอมที่มันมีความเป็น high performance หรือก็คือว่าน้ำหอมที่มันติดทนนานกับเราในในการฉีดไม่กี่ครั้งต่อมาตัวนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลย Santal สามสิบสาม หนึ่งด้วยความที่มันหายากเหมือนกันในไทยแล้วอย่างที่บอกไปผมชอบกลิ่นที่มันทำให้ผู้ชายเราเนี่ยมันดูดีมีเสน่ห์กลิ่นแล้วมันฉีดแล้วมันดูรวยอ่ะมันประมาณอย่างเงี้ยและกลิ่นมันหายากด้วยแล้วผมว่าผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยอ่ะผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยยังไม่ค่อยมีใครใช้รุ่นนี้เท่าไหร่ Santal สามสิบสาม ถ้าผู้ชายคนไหนที่แบบกำลังตามหาอะไรที่มัน niche จริงๆผมว่า Le Labo Santal สามสิบสาม เนี่ยก็ควรจะมีไว้ครับจริงๆแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นน้ำหอมที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงโอเคมันอาจจะแพงหน่อยนะแต่ว่ามันคุ้มอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันผมให้สิบเต็มสิบอย่างที่บอกไปก็เป็นตัวโปรดของผมเหมือนกันใช้ได้ทั้งกลางวันทั้งตอนกลางคืนแล้วด้วยความติดทนนานด้วยและรุ่น Extrait อีกยิ่งแบบอ๋อผมพนันกับคุณเลยวันหนึ่งฉีดใส่เสื้อนะอีกวันหนึ่งกลิ่นมันยังติดอยู่เลยอันนี้แน่นอนผมรับประกัน ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะการรีวิวน้ำหอม niche เก้าตัวของผมก็ต้องบอกเพื่อนๆกันตามตรงว่าทั้งหมดนี้ที่ผมบอกไปแล้วก็คือเป็นน้ำหอมที่ผมใช้งานจริงนะแต่ใครหลายๆคนก็อาจจะมีความเห็นที่ไม่เหมือนผมก็ได้เพราะว่าแต่ละความชอบของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันก็ใช้จริงรีวิวจริงให้ดูเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมันควรใช้ในตอนไหนสถานการณ์ไหนอะไรประมาณอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องTuckBhaholวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับ